นี่โคตรึงกูน่ะของจริงกูน่ะของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆเอ้ยเอาว่ะเอาว่ะตรงนี้ไม่เป็นไรครับ ปั๊บตรงนี้หนึ่งปั๊บตรงนี้หนึ่ง ปั๊บ นี่ ว้า ว่าได้ฮิก โยวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวใจทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมมือถือคอมพิวเตอร์นะฮะท่านผู้ชมนะที่มีชื่อว่า Descender นะท่านผู้ชมเป็นเกมแนวว่าปั่นจักรยานวิบากนะคนดูโคตรเท่โคตรตึงอ่ะคนดูนะครับตอนนี้เปิดให้เล่นในส่วนของคอมพิวเตอร์ PC นะครับ PS4 PS5 Xbox Nintendo Switch แล้วก็ในส่วนของเอาเจ้าตัวโทรศัพท์มือถือนะครับทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะจ๊ะคนดูนะตอนนี้เนาะ ยังไงก็สำหรับใครที่ อยากจะ ไปโหลดมาเล่นนะครับไปโหลดมาเล่นกันได้นะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำใหญ่ใต้คลิปเด้อคนดูเด้อนี่เฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อ โอ้ เฮ้ยมันเหมือนไอ้นี่เลยอะอะไรนะในเจ้าตัวเกมอันนั้นอะ เขาเรียกว่าเกมอะไรนะไอ้ Downhill คนดูนี่เรากำลังฝึกครับฝึกสไลด์ yeah very good yeah โคตรตึงวู้ฮู้ตึงจัดตึงจัดคนดูมาว่ะต่อไปเป็นอะไรวะ อันนี้เราจะสไลด์ไปนะครับกด R โฮเหรอ โอ้ อ๋อกดโอเคโอเคเข้าใจแล้ว การเล่นท่านะเล่นท่าคนดู เอาดิเอาดิปั๊บวู้ฮู้นี่ นี่เอาว่ะเอาว่ะ วู้ฮู้ เอ้ยเอาดิเอาดิ นี่ โคตรตึงโคตรตึงไปคนดูอันนี้มันฝึกเราอยู่นะครับคนดูนะ ว้าร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย เดี๋ยวมันมีดูอาบัมฮอตด้วย อ๋อ โอเค วู้ฮู้โอ้ เฮ้ยเรา exit เลยดีกว่าคนดูมา มันเล่นง่ายๆอยู่แล้วนะครับคนดูนะ <laughs> เฮ้ยภาพสวยจัดๆเลยนะคนดูผมบอกเลย อันนี้เป็นเกมออนไลน์ด้วยนะสามารถเล่นกับคนอื่นได้ด้วยนะครับนี่ตอนนี้ผมกำลังออนไลน์กับผู้เล่นคนอื่นนะครับน้องๆนะ Yeah very good bro เอาว่ะ มาว่ะคนดูที่นี่มันจะให้เราไปตรงไหนวะ อันนี้มันเป็นที่ซ้อมนะครับท่านผู้ชมนะ เฉดอย่างตึงอ่ะคนดูนี่ที่ซ้อมนะครับ โอ้ผู้เล่นโคตรเยอะคนดูนะ โอ้โหวะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวไปหาดูก่อนครับว่าเราต้องไปส่วนไหนนะในการที่เราจะเข้าไปลงแข่งได้นะครับ ตรงนี้ใช่ไหมไรนี่อ๋อโอเคกดไรตรงนี้ Career Season เหรอ โอเค Career แล้วกันแฮนโอเคไป มีให้เล่นในส่วนของมือถือด้วยนะคนดูนะเกมนี้เนาะ ไปเลยครับ ว้าวเอาเดี๋ยว flip ครับ flip and four ว้า เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ ผมควรจะไปฝึกก่อนนะท่านผู้ชมนะ อ๋อมันมีปรับมุมกล้องได้ด้วยโอเค โอเค มาดิมาดิ เราควรจะไปฝึกจริงๆนะคนดูจริงๆโอ้โห เอาใหม่เอาใหม่ เย้ <laughs> ถึงจัด เอาดิเอาดิสวยอุ้ยได้คะแนนด้วยตรงนี้ โอเค มาครับมาครับ เอาว่ะเอาขี่ออกนอกทางซาเซคนดู เออ โอ้โห นี่โอ้ยเกือบผ่านแล้วนะเมื่อกี้นี้ โอเค มันสไลด์ได้แล้วตรงนี้ ไปเลยจ้าโอ้แรงจัดอยู่แรงจัดอยู่คนดู โอ้โห นี่ โอเคครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็วโพดเร็วโพดคนดูจอยแม่งสั่น <laughs> เย้ continue ครับด่านต่อไปฮะ โอ้มันมีให้เล่นเป็นด่านๆนะด่านเยอะอยู่นะเนี่ย โอเคจุดนี้ละกัน มันคือด่านอะไรเนาะตรงนี้เนาะ เออจอยสั่นว่ะ ไปตัวตึง backflip 2 ครั้งโอเค เอาวะเอาวะ มันมี quest ให้ทำเลยนะคุณดูนะ เอาดิเอาดิ อุ้ยอุ้ย โอ้โหโอ้ เกือบไม่รอดคนดู ดาวฮิวจัดดาวฮิวจัด เย่ ปั๊บ นี่เป็นไงล่ะ backflip หนึ่งครั้ง โอ้ย เอาว่ะ ว้าวนี่ตึงจัดตรงนี้แหละ ว้าวสองครั้งครับชิวๆปั๊บโอ้ภาพถือว่าใช้ได้อยู่เลยนะคุณดูนะ โอ้ยอันเนี้ยเหินโคตรดีอ่ะ ไปสปาวใหม่ เราผ่านมาได้นะตรงนั้นนะคนดู ไปไปค่อยๆไปค่อยๆไป วู้ นี่ เอาดิเอาดิ วู้ เอ้ยเอาดิ นี่ค่อยๆครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปโอ้ลูดลูดลูด เย้ ว้า โอ้โหตายพอล้มแล้วมันนั่นเลยนะคนดูนะต้องเกิดใหม่ครับ เฮ้ยได้จักรยานใหม่มา โอ้โคตรเท่ ไปตรงไหนต่อครับ อันนี้เราปั่นมาที่บ้านคนอื่นนะนี่คนดูโอ้นี่มันเป็นจุดซ้อมนะท่านผู้ชมนะ ว้าว ดูก่อนครับว่าเราสามารถใส่อะไรได้บ้างไหมคนดูแป๊บนึงนะ Grand Tour the Seat คืออะไรอ๋อจักรยานใหม่โอเค เดี๋ยวนะคนดูใส่หมวกใหม่ก่อน โอ้เราลืมแต่งตัวเลยนะนี่เท่ๆเนี่ย อ๋อวัยรุ่น Xbox คนดู นี่หมวก โอเค นี่วัยรุ่น Xbox มาแล้วเว้ย เชดอย่างตึงอย่างตึงวัยรุ่น Xbox เราอะคนดู นี่ดูได้นะครับหันมุมกล้องได้ ยกไงวะไปเดี๋ยวเราจะไปขับต่อกันเลยนะครับอันนี้ Grand Tour เหรอคืออะไร Career Free Ride Daily Multiplayer Lobby โอ้มีแข่งกับคนอื่นอยู่นะนี่เดี๋ยวผมไป Career Season ก่อน ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย มา ไป Without the lane อ๋อโอเค ห้ามออกนอกเลนนะคุณดูนะ โอ้ย ออกไปแล้วนอกเลนเมื่อกี้นี่ ว้า ห้ามออกนอกเลนโอเคเราจะปั่นแบบห้ามออกนอกเลนเดี๋ยวเราจะไม่เล่นท่านะครับคุณดูนะ <laughs> เราจะปั่นเฉยๆ ปั๊บ อ้าว ก็ไม่ออกนอกเลนแล้วนะนี่ ไป เย้ โกตึงโอ้โอ้โอ้ ใจเย็นเพื่อน โอ้โห เย่ เอาว่าตึงจัดตึงจัดคนดูนี่รอบนี้เนี่ยเล่นท่าซะหน่อย สวย on the rock ซะด้วย นี่ nice โอเค ไปด่านต่อไปเรา อันนี้เล่นไม่ได้นะบางด่านเรายังเล่นไม่ได้นะคนดูโอ้ยจอยแม่งสั่นอะไรวะ จอยแม่งสั่นจัดๆมาดิครับ ตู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 อย่างรออย่างเท่อย่างตรึง มันบอกให้ backflip 2 รอบนะท่านผู้ชมนะอย่างน้อย เดี๋ยวผมจะไป backflip โค้งหน้าเอา โอ้โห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  โอ้โหนี่หนึ่งครั้งครับสวยครับพี่ สองครั้งครับสวยครับพี่โคตรตึง สามครั้งครับสวยครับพี่ตึงเปียะ ปั๊บเหินไปก่อนอันนี้ เดี๋ยวค่อยอันนี้นะของจริงกูนะของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆ เออโอ้ What the heck ไปต่อครับไอ้ด่านนี้ผมไม่เคยผ่านเลยล้มเกินหรอวะ โอ้โอ้ยโอ้โห เอาโดนแค่นั้นก็ร่วงเลยเหรอ <laughs> เฮ้ยทำไมเพื่อนเรามันไม่วิ่งตามเลนเลยวะ โอ้โห แรงส่งโคตรเยอะเมื่อกี้เนี่ยคนดูนะ ยาฮู nice yeah very good อันนี้ยังตื้ออยู่นะครับตรงนี้ นี่โคตรึงกูของจริงกูของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆเอ้ยเอาว่ะเอาว่ะตรงนี้ไม่เป็นไรครับ ปั๊บตรงนี้หนึ่งปั๊บตรงนี้หนึ่ง ปั๊บ นี่ มา ว่าได้ฮิก โอ้ไม่ผ่านเลยอ่ะ เทียน โอ้ได้กางเกงมาใหม่ ใส่เลยดีครับ กดเลยใช่ไหมเรา continue ต่อนะ เฮ้ยไม่ผ่านได้ไงวะ แต่ผมไปดู Free Ride Daily Multiplayer Lobby เฮ้ยลองไปดูนี่นะ Daily ก่อนนะว่าขับรายวันเป็นไงบ้างนะ เย่ อันนี้มันให้ทำความเร็วให้ได้65นะครับท่านผู้ชมนะ ปั๊บสวยถึงจัด โอ้พี่โคกระดับพี่โคกอยู่แล้วนะคนดูนะทำได้อยู่แล้ว เรียงลำดับไว้สวย เอาว่ะเอาว่ะปั่นไปปั่นไปเพื่อน อย่าแตะเบรกครับอย่าแตะเบรก เอาดิเอาดิเอาดิ ปั๊บ โอ้ยเนี่ยนะ ไม่ข้ามตรงนี้ละกัน <laughs> ไป65เลยเหรอพี่ โอ้นี่ไงอ้าวแม่งเอ้ย โอ้นี่เร็วกว่านี่เร็วกว่า เย้ สวย อ่ะด่านต่อไปครับ คือด่านไหนนอนี่ อันนี้ไม่เคยเล่นนะครับด่านนี้นะ ไปจ้า ปั่นจักรยานโนตรึงวู้ฮู้ ปั๊บหนึ่งรอบครับสวย ยาฮูอุ้ยเกือบหน้าคว่ำมาคนดูเมื่อกี้นี้ โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนะฮะDescender นะท่านผู้ชมนะDescender นะท่านผู้ชมเป็นเกมแบบปั่นจักรยานนะท่านผู้ชมนะมีเล่นในส่วนของคอมพิวเตอร์ PC PS4 PS5 Xbox Nintendo Switch นะท่านผู้ชมนะแล้วก็ในส่วนของโทรศัพท์มือถือของเราด้วยนะท่านผู้ชมนะ <laughs> นะท่านผู้ชมนะ ไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะสำหรับวันนี้พี่โก้ขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าโคตรเตริงอะพี่ยาฮู นี่สักทีหนึ่งเอ้ยร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย